กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่เก้าสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่เก้าสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสาม หก สี่ หนึ่ง แปด สาม หก สี่ หนึ่ง แปดเลขสามตัวบนออกสี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปดเลขสองตัวบนออกหนึ่ง แปด หนึ่ง แปดเลขสองตัวล่างออกแปด สี่ แปด สี่ครับ
เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่เก้าสิงหาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกเจ็ดห้าศูนย์เลขสองตัวล่างออกสามศูนย์หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสามแปดสองเลขสองตัวล่างออกเก้าสองหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกสองหกหนึ่งเลขสองตัวล่างออกสามหก สามหกครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ